ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ กลับเข้ามาสู่ TriHub Channel นะครับ ผมอยู่กับโค้ชเก่งเป็นตอนที่ 2 นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงสถานการณ์เรื่องโรคโควิด -19 เนาะ ซึ่งทำให้การแข่งขันกีฬาแล้วก็ กิจกรรมต่างๆ ต้องเลื่อนออกไปนะครับ หรือว่าถูกยกเลิก ไปในที่สุดเนาะทำให้เราก็ต้องซ้อมที่บ้านออกกำลังกายที่บ้าน
ใช่
Train from home เนาะซึ่งก็ต้องยอมรับว่าหลายๆคนได้หมดแรงจูงใจแล้วก็แรงบันดาลใจไปโดยสิ้นเชิง
ใช่ครับ
เนาะ แล้วก็วันนี้นะครับอยู่กับโค้ชเก่ง
ครับผม
Ironman Certified Coach แล้วก็ ACE Personal Trainer และ Fitness Nutrition Specialist จะมาให้คำแนะนำกับเราครับว่าเราจะออกกำลังกายที่บ้านให้สนุกและได้ประโยชน์ยังไง
ครับผม
สวัสดีครับเก่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ ก็ อย่างที่พี่โบ๊ทเกริ่นนะฮะ คือตอนเนี้ย train at home อย่างเดียว
อืม
ถูกไหม เอาย้อนกลับไปก่อนที่จะเกิดสถานการณ์โควิด -19 เนี่ย ปกติ
อืม
อย่างพี่โบ๊ท train พี่โบ๊ทก็ปักหมุดถูกไหมฮะ
อืม
70.3 บางแสน
แฟรงก์เฟิร์ต
Ironman Frankfurt
อืม
sub Ironman Frankfurt
ซับน้ำตา
sub
ตึ้ง
12 <laughs> sub 12 Ironman Frankfurt อ่ะ 70.3 บางแสน sub 6
อืม
เรามีวันแข่งที่แน่นอน เรามีเป้าหมายที่แน่นอนเป็นเวลาถูกไหมเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมันทำให้เรามีแรงจูงใจในการฝึกซ้อม
อืม อืม อืม
เราซ้อมไปเพื่ออะไรถูกไหมนี่คือสิ่งที่สำคัญของนักกีฬา
อืม อืม
ที่เป็นคล้ายๆ ไม่ใช่ beginner มาเป็นกึ่ง serious นิดนึง เราซ้อมเพื่อบรรลุเป้าหมายของเรา
อืม หวังผล
หวังผลถูกไหมฮะแต่ตอนนี้
อืม
มองออกไปไม่มีอะไรเลย
ยังไม่เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์เลยเนาะว่า
ถูกไหมฮะ ยังไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าอีเวนต์แรกจะกลับมาเมื่อไหร่
อืม
เพราะนั้น นักวิ่งนักไตรเนี่ยเกิดคำถามในใจแน่นอนว่า
อืม
เราซ้อมไปเพื่ออะไร
อืม
ก็วันนี้ผมมี trick ง่ายๆ
อืม
ที่ทำให้เรา มีแรงจูงใจกลับมาซ้อมอีกครั้งหนึ่ง
ไม่แห้งหายตายจากไปซะก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็ ถ้าตอนนี้เนี่ย คุณเป็นนักวิ่งหรือคุณเป็นนักไตร
อืม
ผมอยากให้คุณ set personal goal หรือเป้าหมายส่วนตัวขึ้นมา
อืม
มันคืออะไร อย่างส่วนตัวผม
ครับ
ผมยกตัวอย่างส่วนตัวผม
อืม
ผมเคยวิ่ง 10 กิโล
อืม
ประมาณ 48 นาที
48 นาที10 กิโล
10 15 วินาทีประมาณเนี้ย
ครับ
แต่โห เชื่อไหมฮะ ย้อนกลับไปเนี่ย ตั้งแต่ 2015
อืม
ผมย้อนกลับไปดูใน Garmin log ของผมนะฮะ ผมก็โอเค อ่ะ ได้ละ 10 กิโล 48.15 ผมมีเป้าหมายของผมละ
อืม
ระยะทาง 1 เวลา 2 อันดับที่
อืม
3 ผม set test date ขึ้นมาวันที่ผมจะทดสอบ ถูกไหมฮะ
อ๋อ
อืม
อ่าฮะ
อ่ะ
ก็คือในเมื่อมันไม่มี goal ให้เราพุ่งชนแล้ว
ไม่มีแล้วตอนนี้
คือเราซ้อมอยู่ที่บ้านก็อย่าซ้อมไม่เฉยๆ
อืม ครับผม
ก็ต้อง set personal goal ขึ้นมา
ใช่ครับ
ก็ต้องมีอะไรมั่งมีระยะทาง
มีระยะทาง
อยากเซตเท่าไหร่เนาะ
เซตเท่าไหร่ 5 โล
ต้อง
10 กิโล
อืม
อย่างในกรณีปั่นจักรยานก็เป็น
อือฮึ
20 กิโล
20โล
หรือ 40 กิโล หรือ ครึ่งชั่วโมง หรือ 1 ชั่วโมง ปั่นระยะทางให้ได้มากที่สุด
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยฮะนี่คือเรา set
ก็คือต้อง
goal ขึ้นมา
มีระยะทางและเวลา
ใช่ครับ
ขึ้นมาและสุดท้ายก็ต้องมีเซตวันด้วย
เซตวัน
อืม
เปรียบเสมือนว่า test date คือ race date คือวันแข่ง
อ๋อ
ถูกไหมฮะ
โอเคซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นอะไรที่มันใหญ่โตขนาด 70.3 ฟูอะไรก็ได้เอาแค่พัฒนา
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็น
step ย่อยๆของตัวเองขึ้นมาเส้นยังไม่เคยว่ายังไม่เคยวิ่ง5โลได้ต่ำกว่า30นาทีเลยเนี่ยก็ลองเซตมาว่าเอ้ยจะ5 โลต่ำกว่า30ยังไงอะไรอย่างนี้เนาะอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ อา ใช่มันก็จะเกิด how to ที่เรา
อืม
ก็จะคิดว่าทำอย่างไรเพื่อไปตรงนั้น
อื
ถูกไหมฮะอย่างส่วนตัวผม
ม
48.15 ถามว่าเป็นเวลาที่ดีของ10กิโลไหมก็กลางๆถูกไหมฮะไม่ได้ดีไม่ได้แย่ผมก็เลยเซตส่วนตัวของผมขึ้นมาเลย
อืม อืม
sub 45แล้วผมก็ set test date ของผมขึ้นมา
อืม
sub 45 10K ภายใน
อืม
90วัน
อ๋อให้เวลาทั้งสามเดือนเลย
ให้เวลาทั้ง 3เดือนให้เวลาตัวเองสบายๆเลยหรืออาจจะ
ถ้า อ๋อ
บางคนอาจจะคิดว่ามันมากมากเกินไปมันอาจจะ
ไม่ challenge
ไม่ challenge ก็ลดเวลา
อ่าฮะ
sub 50 10K
เออ
60 day
อืม
2เดือนอะไรอย่างเงี้ย
อืมนี่ขนาดเก่งเป็นโค้ชเองแล้วก็มีความรู้แล้วก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรมีพื้นฐานไม่ธรรมดามาอยู่แล้วแต่ยังให้เวลาตัวเองตั้งเดือนสองเดือน
ฮะ ใช่ครับ
ในการที่จะบีทแค่3 นาทีเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
ก็เผื่อว่าเรา ไม่สบายเจ็บป่วยบาดเจ็บทั้งนี้เราก็ต้องเผื่อ
อืม อืม
ถูกไหมฮะวันไหนเรานอนน้อยอะไรเงี้ยเราซ้อมได้ไม่เต็มที่
อืม อืม
ก็เผื่อไว้
เผื่อไว้
มี buffer มีกันชนไว้หน้าหลัง
จะได้ไม่เครียดเกินไป
อะไรเงี้ย จะได้ไม่เครียดเกินไป
อ่ะแล้วสมมติจะบีททั้งทีเนี่ยจาก48ทำไมเราไม่บี้เป็น40เลยอ่ะ
โอเค
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นที่ อยากให้ทุกท่าน
อืม
ลองพิจารณานะครับก็คือว่าการที่เราจะตั้ง personal goal ของเราขึ้นมาเนี่ยอยากให้มีหรือระลึกถึงคำว่า realistic goal
อืม
นะฮะ
อืม
คือ ถ้าเราดูที่สถิติส่วนตัวของเราเนี่ยอย่างสมมุติ ท่านผู้ชมวิ่ง10กิโล1ชั่วโมง10
อืมฮึ
1 ชั่วโมง10คือเพส7
7.00 เออ
7 ถ้วนพอดีเลย
ครับ
คราวนี้ เวลาเราตั้งเนี่ย ทริคง่ายๆลดทีละประมาณ ไม่มากกว่า 5 นาที คือถ้าเราไปเซตว่า
อืม
sub one
อืม10 นาที
10 นาทีเนี่ยมันเยอะเกินไปถูกไหมฮะพอมันเยอะเกินไปมันก็เริ่มจะเป็น
อืมอืม
unrealistic goal ละ
อืม
อยากให้เราเซตประมาณ 2-3 นาทีก่อน
ทีละ step
คือพูดง่ายๆว่าเราดู
นะ
average pace
อืม
average pace 10 กิโล วิ่ง 70 นาที หรือ 1 ชั่วโมง
อืม
10 เนี่ยอยู่ที่ pace 7 ลองดูก่อนว่า
อืม
pace 6.50 หรือ 6.55 ลองวิ่งให้ได้สัก
อืม
5 กิโลก่อนถูกไหมฮะ
อืม
แล้วก็ลองเพิ่มเป็น 10 กิโล
โอเค
อืม
นั่นก็เท่ากับว่าการ set goal ที่ดีเนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วย1คือระยะทาง 2 เวลาแล้วก็ต้องมีวันที่แน่นอนในการกำกับนะว่าเราจะต้องไปถึง
ใช่ครับ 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 ใช่ฮะ
เป้าหมายนี้ภายในวันที่เท่าไหร่แล้วก็เป้าเนี่ยควรจะมีเวลาที่เหมาะสมให้เวลากับตัวเองแล้วก็
ใช่ ใช่ฮะ
realistic คือไม่ได้หวังผลอะไรที่มันเวอร์วังจนเกินไปไม่งั้นมันก็จะทำให้เราเครียด
ใช่ครับค่อยๆขยับค่อยๆขยับ เพราะว่าเวลาเราตั้งเป้าหมายที่เราค่อยๆขยับแล้วเราทำได้
อือฮึ
เราก็มีกำลังใจที่จะทำต่อไป
อืม มีกำลังใจ อ่าฮะ
แต่ถ้าเราเป้าหมายเรามัน เยอะมากลบ 5 นาทีลบ10
อือฮึ
นาทีเราทำไม่ได้
อือฮึ
เราก็หมดกำลังใจ
เครียดอีก
เครียด
เอาละครับทีนี้เรามี goal แล้วครับเก่งครับแล้วเราจะทำให้
ฮะ
goal นั้นเป้าหมายของเราเนี่ยมันบรรลุได้ยังไงในการปั่นกับวิ่ง
โอเค
อือฮึ
ก็ อีกประเด็นหนึ่งที่ผม คุยกับทุกท่านฟังวันนี้ก็คือเรื่องของการ ปั่นวิ่ง
อือฮึ
ที่บ้านอย่างไรให้มัน สนุกได้ประโยชน์แล้วก็ไม่ใช่เหมือนการซ้อมรูปแบบเดิมๆนะฮะ
อืม อืม
คือ วันนี้ผมมาเสนอไอเดีย3แบบ
อือฮึเป็นการปั่นและวิ่งนะ
เป็นปั่นวิ่ง
ซึ่งก็คงจะเหมาะกับนักไตรกีฬาเนาะอ่าฮะ
เหมาะฮะ ก็ตอนนี้ทุกคน train at home ปั่นเทรนเนอร์วิ่ง treadmill at home ถูกไหมฮะ
อือฮึ อือฮึ
รูปแบบแรก ก็คือ brick เราก็คุ้นเคยกัน brick session ก็คือปั่นทางไกลแล้วลงมาวิ่งเป็น
บลิก ครับ
short easy run
ปั่นยาววิ่งสั้นๆ
วิ่งสั้นๆ
ครับ
อย่าง
อือฮึ
ที่ผ่านมา 73 บางแสน พอสักใกล้ๆก็จะเห็นนักไตรกีฬาไปสกายเลนใช่ไหมฮะปั่น 90 โล ลงมาวิ่งสักครึ่งชั่วโมง 20 นาที อันนี้ก็คือรูปแบบที่เราคุ้นเคยกัน
อืม อือฮึ
คือปั่นในระยะจริง
อืม
แล้ววิ่ง easy นะฮะ
อืมก็คือสมมุติถ้าเราอยากจะ ลง standard ก็คือปั่นระยะจริงก็คือ40โล
ใช่ครับ
บวกลบใน pace จริง
ใช่ฮะ ฮะ
แต่ลงมาวิ่ง easy วิ่งที่ผ่อนกว่า
ใช่
pace แข่ง
ใช่ครับ
อืมสั้นๆ
ใช่ครับ อันนี้ทำไปเพื่ออะไรทำไปเพื่อให้ร่างกายเรา
อืม
เคยชินและรับรู้ว่าทุกครั้งที่เราปั่นจะต้องวิ่งนะ
อืม อ
เพราะว่าเราอืย่าลืมว่าเวลาเราแข่ง
ม
ไตรกีฬาคือ multi-sport ไม่ใช่ single sport ถูกไหมฮะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นร่างกายเราต้องชินทั้งในเรื่องของ การใช้กล้ามเนื้อในเรื่องของจิตใจปั่นเสร็จต้องวิ่ง
อืม อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
อันนี้เป็นการฝึกซ้อมเบื้องต้นให้ร่างกายจิตใจเคยชิน นะฮะ
อืมว่าเดี๋ยวฉันต้องลงมาวิ่งต่อ
ใช่ครับใช่ครับ
อือฮึ ก็คือแล้วมันมีประโยชน์ยังไงครับก็คือนอกจากให้ร่างกายคุ้นชินแล้วเนี่ยมันก็มีประโยชน์ในเรื่องของการใช้กล้ามเนื้ออะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ครับก็คือ
อืม
ถ้าเตรียมไป standard หรือ 70.3 เนี่ย
อืม
โอเคเราปั่นในระยะจริงหรืออาจจะ over distance นิดหน่อย
อืม
ถูกไหมฮะเสร็จแล้วเราลงมาวิ่งเนี่ยในช่วง10 นาทีแรก
อืม
เราอาจจะลอง race pace ที่เราตั้งเป้าว่าเราจะวิ่ง
อ่า
เพื่อ test ร่างกายเราดูว่า ถ้าฉันวิ่ง race pace หลังปั่นในระยะจริงเนี่ย
อ่า มันจะรอดไม่รอด
ร่างกายเราจะเป็นอย่างไรเราจะตอบสนองอย่างไรถูกไหมฮะ
เออ โอเคนั่นก็คือแบบแรก
แบบแรก
ก็คือ brick ก็คือจะทำให้ร่างกายคุ้นชินว่าอ๋อเดี๋ยวฉันปั่นเสร็จต้องวิ่งต่อนะแล้วก็เอามาซ้อมซ้อม
ใช่ครับ
pace ได้ด้วยว่าสมมติเราอยากจะเฮ้ยลองดูว่าปั่นเสร็จแล้วลงมาวิ่ง
ใช่ฮะ
pace เนี่ยมันจะรอดไม่รอดก็ทำซะให้ชินให้รู้ไปเลยว่ามันรอดไม่รอด
ใช่ครับ ให้รู้ไปเลย
จะได้รู้ pace แข่งจริงๆ
ใช่
โอเคอ่ะแล้วแบบที่สองล่ะครับนอกจาก brick
แบบที่สองก็เป็น duathlon หรือว่าทวิกีฬาอันนี้เราก็
อืม
คุ้นเคยกันเพราะว่าทุกครั้งที่ไปแข่งไตรกีฬาก็จะมีทวิกีฬาควบคู่ไปในรายการที่แข่งที่ไทยนะฮะ
อือฮึ อืม อือฮึเป็นวิ่งปั่นวิ่ง
วิ่งปั่นวิ่งใช่ครับ
อ่าฮะ อือฮึ
ก็ ทำไปเพื่ออะไร
อืม
อืม วิ่งปั่นวิ่ง ถ้าสังเกตดีๆวิ่งเสร็จแล้วมาปั่นเสร็จแล้วมาวิ่งมี 2 transition ถูกไหมฮะ
อืม ครับ
ซึ่ง2 transition เนี่ยเหมือนกับการแข่งไตรกีฬาว่ายปั่นวิ่งเราต้องเข้า transition 2 ครั้ง
อืม อืม อืม
เพราะนั้นสิ่งที่เราได้คืออะไรสิ่งที่เราได้คือการจัดการ transition
อ่า
ในกรณีที่เราซ้อม outdoor ในกรณีที่เรา
ครับ
train at home เราก็เรียนรู้ว่า วิ่งเสร็จแล้วเนี่ยความรู้สึกหลังจากวิ่งเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม
แล้วเราต้องไปปั่นหลังจากที่เราวิ่ง
อืม อืม อืม
ซึ่ง เทียบเคียงได้กับหลังจากที่เราว่ายน้ำแล้วขึ้นมาปั่น อาจจะไม่ได้ทั้งหมด
อืม อืม
แต่ว่าอย่างน้อยเรามีการฝึกเป็นแอโรบิก
อืม
คล้ายๆว่ายน้ำนะฮะแล้วขึ้นมาปั่น ก็เป็นการจำลองไตรกีฬาได้ในระดับหนึ่งนะฮะ
อืมก็คือการทำดูแอตลอนที่บ้านเนี่ยก็คือมีประโยชน์ในการได้ feel หน่อยได้ feel transition นิดนึงจะทำยังไงให้มันเร็วจะ
อ่า
transition จากกีฬาหนึ่งกีฬาหนึ่งไปยังไงให้เร็วแล้วการที่เราไม่ได้ว่ายเนี่ยการที่วิ่ง
อืมใช่ครับ
วิ่งมาก่อนก็ทำให้ร่างกายมันรู้สึกเฮ้ยมาปั่นแล้วมันไม่ได้ fresh เต็มร้อยเหมือนปั่น
อ่าไม่ fresh ใช่ใช่ครับ
เลยใช่ไหม แล้วระยะที่จะทำนี่คือประมาณไหนครับอย่างเมื่อกี้ถ้าเป็น brick นี่เราซ้อมปั่นระยะจริงแต่วิ่งสั้นๆ
ก็สำหรับท่านที่จะลง standard
อือฮึ
ไตรกีฬานะฮะก็แนะนำก็คือเอาวิ่งเป็นคล้ายๆการ warm up
Warm up อืม
5 กิโลหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้นะฮะแล้วก็ปั่นก็เป็น
อืม อืม
40 กิโลเมตรหรือ 1 ชั่วโมง
อืม
แล้วก็ปิดท้ายด้วยการวิ่ง 10 กิโล หรือ 1 ชั่วโมงอะไรเงี้ยฮะ
อืม อืมก็คือคล้ายๆใกล้ๆกับระยะจริง
ใกล้ๆกันและใกล้ๆระยะจริงครับ
อือฮึอย่างนี้เราควรทำบ่อยไม่บ่อยแค่ไหนไหมครับ
ก็ณตอนนี้เนี่ย ผมแนะนำก็คือเดือนละ 1-2 ครั้ง
อื
นะฮะเพื่อที่จะคงความรู้สึกของ
ม
Multi Sport Training ไว้ นะครับเพราะว่าพอเปิดมาความรู้สึกนี้ก็อยู่กับเรา
อืมเพื่อ
แล้วเราก็พร้อมที่จะแข่ง
เออจริงเนาะ อืมเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้แข่งอีกทีเมื่อไหร่เนาะ
ฮะ ใช่ใช่ฮะ
อือฮึสงสัยเดี๋ยวต้องไปลองทำที่บ้านละ <laughs> ก็คือมีอ่ะเรามีข้อหนึ่งเป็น brick นะฮะข้อสองเป็น duathlon แล้วนะครับแล้วข้อสามนะครับข้อสามเป็นไง
ข้อ 3 ก็คือเป็นการ bike and run นะ ครับ
bike run
ทำทั้งหมด 3 ครั้ง 3 ชุด
คือปั่นวิ่งปั่นวิ่ง
ปั่นวิ่ง
แล้วก็ปั่นวิ่ง
ใช่
อ่าโหฟังก็มึนแล้ว <laughs> ครับ
โอเค ปกติเนี่ย ผมจะใช้การซ้อมแบบนี้เนี่ย เพื่อทดสอบว่าการเปลี่ยน
อือฮึ
อิริยาบถของการออกกำลังกายจากปั่นไปวิ่ง การเปลี่ยนกล้ามเนื้อตรงนี้เนี่ยมัน ร่างกายเราจะตอบสนองยังไงบ้าง โอเค เซตแรกเนี่ย
อืม
ปั่น 10 นาที วิ่ง 10 นาที warm up
อืม ยังสบายสบายอยู่
เสร็จ สบายๆเลยสบายๆ
ครับ
แล้วก็มาปั่น 20 นาที
อืม
วิ่ง 20 นาที ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าระยะเวลาการปั่น 20 นาที วิ่ง 20 นาทีเนี่ยเราสามารถใช้เป็นการทดสอบ
อืม
race pace ของเราได้ เพราะมันไม่นานถูกไหมฮะ
อืม
20 นาที ถ้าคุณคง race pace ตรงนี้ไว้ได้
อืม
หรือคุณ over race pace ไปก็ได้ เพื่อดูว่าร่างกายตอบสนองอย่างไร
อืม
นะฮะ เพราะนั้นคุณได้ฝึกในเรื่องของการเปลี่ยนกีฬา
อืม
ปั่นไปวิ่ง
อืม
และเป็น race pace เพราะอย่าลืมว่าเวลาเราแข่งไตรกีฬาเรา race pace ตลอด
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
ในกรณีที่คนแข่งเพื่อหวังผล
อืม
นะ พอสุดท้ายเซตสุดท้ายเป็น ปั่น 30 นาที วิ่ง 30 นาที ตรงนี้ก็แล้วแต่เลยฮะ อาจจะเป็น endurance หรืออาจจะเป็น
อืม
race pace ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเป็น endurance นะฮะ
อืมก็คือทำให้เราได้เล่นกับตัวเองเนาะเพราะว่ามัน10นาที20นาที30นาทีลอง pacing ตัวเองในหลายๆแบบดูว่า
ฮะ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
มัน sustain ได้ไหมใช่ไหมเราจะได้รู้
ใช่ครับ
feel ว่าเวลาไปแข่งแล้วมันจะประมาณไหน
เล่นกับความหนักความเข้มข้น
อืม
ของสองชนิดกีฬา
อืม
ที่มันแตกต่างกัน
ครับ
นะฮะแล้วก็
อืม
ดูว่าร่างกายเราตอบสนองอย่างไร
อืม
test ตัวเองนะฮะ
อืมก็เช่นว่าถ้าเซตแรกกำลังสดอะไรอย่างเงี้ยมาถึงปั่นจักรยาน
นะฮะ
AV 35อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
โอ้โหลงมาวิ่งได้ pace 5เนอะยังสดใสอยู่เนาะ
ฮะ
มาเซตที่2ต้องทำ20แล้วเนี่ยโหปั่น pace เดิมเลย35โอ้ average 35 15นาทีร่วงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะได้รู้ว่าแบบอ๋อมันไม่ได้เราโฮไม่ได้ขนาดนี้
อืม ใช่ใช่ฮะ ใช่ ใช่ฮะ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เฉลี่ยมาพอ30ปุ๊บก็ต้องเปลี่ยน pace ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
อือหือ
แล้วก็ประโยชน์ของรูปแบบการซ้อมแบบนี้ก็คือมัน
อืม
ทำให้เรา เป็น multi sport training train multi sport
อืม
ซึ่งเป็น multi sport จริงๆ
อืม
เพราะสังเกตว่าปั่นวิ่งปั่นวิ่งปั่นวิ่งเนี่ย
อืม
เราเปลี่ยนทั้งหมด5 รอบถูกไหมฮะ
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราทำ outdoor เนี่ย
อืม
ลองคิดภาพ เราต้อง manage transition ดีๆ ถูกไหมฮะ
อ่าก็ได้ฝึก transition ไปในตัวด้วย
ได้ฝึก transition management ด้วยถ้าในกรณี
อืม
outdoor หรือในกรณี indoor เราก็ได้เรียนรู้ว่า เอ้ยโอเค ถ้าเราไม่ใช่การแค่ ปั่นวิ่งรอบเดียว ถ้าเราต้องปั่นวิ่งอีกรอบ
อืม
หรือปั่นวิ่งอีกรอบ
อืม อืม
สภาพร่างกายสภาพจิตใจเราจะเป็นอย่างไร
มันจะประมาณไหนโอ้โห
นะฮะ
สุดยอดวันนี้ได้ความรู้มากๆเลยนะครับก็คือโค้ชเก่งก็พูดไปถึงว่าการซ้อมที่บ้านเนี่ยยังไงเราก็ควรมีโกเนาะมีระยะทางมีเวลามีวันที่เราจะบีตัวเองว่าเราจะทำให้ได้ซึ่งโกนั้นก็ไม่ควรจะสั้น
ครับ ใช่ครับ
ไม่ควรจะมีระยะเวลาที่มันกระชั้นเกินไปหรือว่ายากเกินไป
ใช่ฮะ ใช่ครับค่อยๆขยับขึ้นไป
เนาะ แล้ว อือฮึแล้วก็มีเวลาวิธีที่จะฝึกออกกำลังกายอยู่บ้านเนาะในโหมดนักไตรที่จะไม่ให้มันเลื้อกับการแข่งขัน multi-sport เกินไปมีกี่แบบนะฮะสามแบบ
ใช่ครับใช่ มี 3 แบบครับ
ก็คือ
เป็น1 brick อย่างที่เราคุ้นเคยกันก็คือเป็น
brick อือฮึ ปั่น
long bike แล้วก็ short easy run
ข้อหนึ่งครับ
2 duathlon นะฮะวิ่งปั่นวิ่ง run bike run
ครับ วิ่ง ปั่นวิ่ง ครับ
3ก็คือ bike and run
อืม
3รอบ
สามรอบเนาะก็ลองเอาไปเลือกใช้กันดูนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณโค้ชเก่งมากนะครับธนากร ชีพธำรงนะครับ Ironman Certified Coach แล้วก็ ACE Certified Personal Trainer และ Nutrition Specialist นะครับตำแหน่งยาวมากก็หวังว่าจะได้พบกันอีกเร็วๆนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์แล้วก็ฝาก
ครับ
Subscribe พวกเราใน TriHub Channel ด้วยแล้วก็เจอกันอีกเร็วๆนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ